ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคำนวณยังไง วางแผนแบบไหน มีอะไรต้องรู้บ้าง คลิปนี้จะมาสอนพร้อมกับตัวอย่างทั้งหมดให้ดูคลิปเดียวจบกันไปเลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ศึก สิบสอง ภาษีที่จะพาทุกคนไปรู้จักวิธีคำนวณภาษีทั้งหมด สิบสอง ตัวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนแรก EP หนึ่ง ประเดิมกันเลยกับเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับถ้าอยากรู้ว่าคำนวณยังไงคิดแบบไหนกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับชื่อของมันเนี่ยก็พอทำให้เรารู้แล้วครับว่าฐานภาษีเนี่ยที่เราต้องใช้คิดเนี่ยคือเงินได้หรือว่ารายได้ของเรานั่นเองครับซึ่งหน่วยงานที่รับผิดชอบภาษีตัวนี้เนี่ยก็คือกรมสรรพากรกระทรวงการคลังและสิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมครับก็คือหน้าที่ครับหน้าที่ของเรานั้นจะต้องยื่นแล้วก็ประเมินภาษีด้วยตัวเองฮะตามที่กฎหมายภาษีหรือว่าประมวลสรรพากรเนี่ยเขากำหนดไว้ครับมาดูกันต่อที่คอนเซปต์เนาะพอเราพูดคำว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับมันเกี่ยวกับสององค์ประกอบแน่นอนครับก็คือคนที่มีหน้าที่เสียภาษีแล้วก็เงินได้ที่ต้องเสียภาษีนั่นเองครับสำหรับคำว่าบุคคลธรรมดานะครับในทางกฎหมายเนี่ยเขาจะหมายถึงห้าคนนี้ครับที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีได้แก่บุคคลธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยครับคนที่ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งห้างหุ้นส่วนสามัญหรือว่าคณะบุคคลไปจนถึงวิสาหกิจชุมชนตามกฎหมายส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนครับถ้าพูดง่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็เกี่ยวกับเราทุกคนที่เป็นบุคคลธรรมดานั่นแหละครับมาต่อกันที่คำว่าเงินได้กันบ้างครับคำว่าเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างนะครับก็หมายถึงห้าตัวนี้เลยครับเงินทรัพย์สินสิทธิประโยชน์ส่วนเพิ่มภาษีที่นายจ้างออกให้แล้วก็เครดิตภาษีเงินปันผลครับคือห้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นความหมายของคำว่าเงินได้ครับซึ่งจริงๆแล้วเราจะคุ้นเคยกับคำว่ารายได้มากกว่าแต่ในทางกฎหมายเขากำหนดคำว่าเงินได้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มันชัดเจนว่ามันหมายถึงอะไรบ้างทีนี้เวลาพูดว่าเรามีรายได้แบบไหนต้องเสียภาษีหรือเปล่าเนี่ยถ้าดูนิยามของเงินได้แบบนี้เนี่ยโดยทั่วไปได้อะไรมาต้องเสียภาษีหมดเลยครับมันมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนั่นคือถ้าข้อกฎหมายมีคำว่ายกเว้นให้นะครับหรือว่ามีกฎหมายที่ประกาศยกเว้นให้เนี่ยเงินได้ก้อนนั้นจะไม่ต้องเสียภาษีครับแต่ก็อย่างที่บอกไปเนาะถ้าเป็นรายได้จากการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันเข้าความหมายของเงินได้ดังนั้นไอสิ่งที่เราเรียกว่ารายได้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องเอามารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีอยู่แล้วครับดังนั้นสรุปแบบนี้ครับถ้าเราเป็นคนธรรมดาทำมาหากินมีรายได้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเกี่ยวข้องกับเราแน่นอนครับเวลาพูดถึงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยสิ่งที่เราทุกคนสนใจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มหรือว่าขอคืนในแต่ละปีใช่ไหมครับแต่ว่าพี่หนอมอยากชวนทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปให้เห็นก่อนครับว่าก่อนที่เราจะขอคืนหรือว่าจ่ายภาษีเพิ่มเนี่ยมันมีองค์ประกอบความสัมพันธ์ตามหน้านี้ครับนั่นคือภาษีเงินได้ปลายปีหรือว่าภาษีทั้งปีที่คิดได้นะครับมันก็คือภาษีที่คิดจากรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวาของทุกปีครับรายได้ทั้งปีเนี่ยเมื่อคำนวณภาษีออกมาแล้วนะครับเสียเท่าไหร่นะครับก็คือตัวภาษีปลายปีนั่นเองครับซึ่งโดยปกตินะครับภาษีเนี่ยก็จะยื่นภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไปครับแต่ว่าถ้าเป็นการยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกแปดวันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณวันที่แปดเมษายนของทุกปีครับคำนวณภาษีสิ้นปีมันไม่จบเท่านั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของภาษีครึ่งปี กับภาษีหักหน้าจ่ายด้วยครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงภาษีสิ้นปีเป็นหลักเนอะส่วนภาษีครึ่งปีกับภาษีหักหน้าจ่ายเนี่ยพี่หนอมจะทำคลิปสอนเพิ่มให้ในศึก สิบสอง ภาษีซีรีส์นี้แหละครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันครับมาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับเพื่อเห็นภาพครับเวลาเราพูดถึงความสัมพันธ์ภาษีนะครับสมมุติแบบนี้ครับสมมุตินายบักหนอมครับคำนวณภาษีครึ่งปีออกมานะครับได้เท่ากับ หนึ่งแสน แต่ว่านายบักหนอมเนี่ยได้จ่ายภาษีครึ่งปีไปที่ สามหมื่น บาท แล้วก็ถูกหักภาษีณที่จ่ายไปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาท เวลาคำนวณภาษีครับออกมาได้ หนึ่งแสน ก็จริงแต่หักภาษีที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้วไม่ว่าจะครึ่งปีหรือว่าหักหน้าที่จ่ายเนี่ยทำให้นายบักหนอมเนี่ยจ่ายภาษีเพิ่มเท่ากับส่วนที่เหลือครับก็คือ หนึ่งแสน หักด้วย สามหมื่น หักด้วย สองหมื่น ออกมาก็เท่ากับต้องเสียภาษีเพิ่ม ห้าหมื่น เท่านั้นเองแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยถามว่านายบักหนอมเสียภาษีทั้งปีเท่าไหร่บอกเลยนะครับว่าเสียทั้งหมด หนึ่งแสน บาทครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็นตัวอย่างขอคืนภาษีครับกรณีเดียวกันเลยนะครับสมมุติว่านายบักหนอมคำนวณภาษีออกมาได้ทั้งหมด หนึ่งแสน บาทครับแต่ว่าเสียภาษีครึ่งปีไว้นะครับทั้งหมด ห้าหมื่น ครับถูกหักภาษีณที่จ่ายไว้ เจ็ดหมื่น ครับแบบนี้เนี่ยเมื่อเอามาหักกบกันครับก็จะเห็นว่า หนึ่งแสน หักด้วย ห้าหมื่น หักด้วย เจ็ดหมื่น ออกมาเนี่ยมันติดลบอยู่ที่ สองหมื่น ถูกไหมครับแปลว่านายบักหนอมเนี่ยถูกหักภาษีไว้เกินกว่าที่ต้องเสียดังนั้นนายบักหนอมเนี่ยมีสิทธิ์ขอคืนภาษี สองหมื่น บาทนี่เองครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับถ้าถามว่านายบักหนอมเสียภาษีทั้งปีเท่าไหร่คำตอบคือนายบักหนอมเสียภาษี หนึ่งแสน นะครับดังนั้นจากตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเราไม่ดูภาษีที่เราจ่ายเพิ่มหรือว่าขอคืนครับสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือภาษีทั้งปีที่เราคำนวณได้นั่นเองครับจากตัวอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะจ่ายเพิ่มหรือขอคืนเนี่ยภาษีที่นายบักหนอมต้องเสียเนี่ยมันเท่ากันครับคือ หนึ่งแสน ถ้าเราอยากลดภาษีเราจะลดอะไรนะครับเราจะลดภาษี หนึ่งแสน ที่เราต้องเสียตัวนี้ครับไม่ใช่การเพิ่มจำนวนเงินขอคืนหรือจ่ายเพิ่มน้อยลงครับสิ่งสำคัญให้โฟกัสตัวภาษีที่คำนวณได้นั่นเองครับมาดูวิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันบ้างครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจะมีวิธีคำนวณอยู่สองวิธีครับซึ่งทั้งสองวิธีนี้เนี่ยจะนำมาเปรียบเทียบกันครับวิธีไหนได้ภาษีมากกว่าให้เสียภาษีตามวิธีนั้นครับวิธีแรกเราจะเรียกว่าวิธีเงินได้สุทธิแล้วก็วิธีที่สองครับเราจะเรียกว่าวิธีเงินได้พึงประเมินครับโดยปกติเราจะคุ้นเคยกับวิธีเงินได้สุทธิมากกว่าครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับพี่หนอมจะเริ่มจากวิธีที่คำนวณง่ายกว่าครับนั่นคือวิธีเงินได้พึงประเมินครับซึ่งวิธีเงินได้พึงประเมินเนี่ยหลักการมันเป็นแบบนี้ครับคือให้รวมรายได้ทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่เงินเดือนเนี่ยเอามาได้เท่าไหร่เนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับคูณออกมาแล้วนี่คือจำนวนภาษีต้องเสียเลยครับเห็นไหมครับมันจบง่ายเลยเนาะแต่กฎหมายมีข้อกำหนดเพิ่มเติมครับบอกว่าถ้าคำนวณแล้วเนี่ยปรากฏว่าภาษีที่ได้เนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทไม่ต้องเสียภาษีตามวิธีนี้ครับนั่นคือสมมุติว่าถ้าเกิดคูณมาแล้วภาษีต้องเสียอยู่แค่ สองพัน บาทเท่านั้นวิธีนี้จะไม่ถูกคิดครับจะยกเว้นไปเลยครับแล้วกลับไปคิดตามวิธีเงินได้สุทธิครับข้อเสียของเรื่องนี้ก็เลยจะสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนครับรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านเราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ในการคิดภาษีเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่เกินหนึ่งล้านคูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ไม่เกิน ห้าพัน ครับมันต้องรอให้เกินหนึ่งล้านก่อนถึงจะคูณ ศูนย์จุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วได้มากกว่า ห้าพัน ดังนั้นวิธีนี้จำไม่ง่ายเลยครับถ้ารายได้ทั้งปีในส่วนที่ไม่ใช่เงินเดือนรวมกันไม่ถึงหนึ่งล้านแปลว่าไม่ต้องใช้วิธีนี้ในการคำนวณภาษีเลยครับกลับไปใช้วิธีเดียวครับคือวิธีเงินได้สุทธิแต่ถ้าเกิดใครรวมกันแล้วเกินหนึ่งล้านเนี่ยต้องใช้วิธีนี้คำนวณแล้วเปรียบเทียบกับวิธีเงินได้สุทธิได้วิธีไหนมากกว่าให้เสียภาษีตามวิธีนั้นครับทีนี้กลับมาวิธีที่เราคุ้นเคยกันครับนั่นคือวิธีเงินได้สุทธิครับเงินได้สุทธิคูณด้วยอัตราภาษีครับคิดออกมาได้เท่าไหร่เนี่ยต้องเสียภาษีซึ่งอันนี้จะมีความยากแล้วโดยเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับตรงอัตราภาษีครับเพราะว่าอัตราภาษีของวิธีเงินได้สุทธิเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของขั้นบันไดครับหรือว่าหลายคนเนี่ยจะเรียกว่าอัตราก้าวหน้าครับยิ่งมีเงินได้สุทธิมากเราจะยิ่งเสียภาษีมากครับมันจะถูกสะสมไต่ระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนเงินได้สุทธิที่มากขึ้นครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับถามทุกคนตรงนี้เลยครับถ้าสมมุติว่าเรามีเงินได้สุทธิแสนห้าครับเสียภาษีกี่บาทครับตอบทันทีถูกไหมครับว่าแสนห้าเนี่ยมันยกเว้นภาษีหรือว่าไม่ต้องเสียภาษีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในฐานที่ได้รับยกเว้นนั่นเองครับแต่ถามต่อครับสมมุติว่าถ้ามีเงินได้สุทธิหกแสนบาทครับจะเสียภาษีกี่บาทลองคำนวณดูครับคำตอบก็คือ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับหลายคนจะเริ่มสงสัยละเอ้ยมันมาจากไหนวิธีการคิดมันเป็นแบบนี้ครับก็คืออัตราภาษีจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามขั้นของเงินได้สุทธิที่มากขึ้นครับเมื่อกี้เราบอกว่า หกแสน ถูกไหมครับ หกแสน เนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นสี่ก้อนครับก้อนแรก แสนห้าหมื่น ไม่ต้องเสียก้อนต่อมาครับช่วง แสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ก็คืออีก แสนห้าหมื่น ต่อมาเนี่ยเสียที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ก้อนที่สามครับคือช่วง สามแสน ถึง ห้าแสน ครับอีก สองแสน ต่อมาเนี่ยเสียที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ก้อนสุดท้ายครับคือ หนึ่งแสน ส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนที่เป็น ห้าแสน ถึง หกแสน เนี่ยจะเสียในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอาทั้งหมดมาบวกรวมกันครับเราจะเท่ากับศูนย์บวก เจ็ดพันห้าร้อย บวก สองหมื่น แล้วก็บวกด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับรวมทั้งหมดก็คือ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับข้อสังเกตตรงนี้นะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือคำว่าเงินได้สุทธิครับตรงนี้เราใช้คำว่าเงินได้สุทธิไม่ใช่เงินได้นะครับดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเงินได้สุทธิที่ว่านี้เนี่ยมันต้องมีวิธีการคำนวณก่อนหน้านี้ครับเราต้องหาเงินได้สุทธิออกมาก่อนเราถึงจะบอกได้ว่าเราต้องเสียภาษีกี่บาทครับซึ่งเงินได้สุทธิมาจากอะไรนะครับก็มาจากรายได้ครับที่เกิดขึ้นทั้งปีหักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าเงินได้สุทธิครับสิ่งสำคัญของการคำนวณภาษีและการวางแผนภาษีอยู่ตรงนี้เลยครับก็คือถ้าเกิดเราอยากเสียภาษีน้อยเราต้องทำให้เงินได้สุทธิเราน้อยครับการทำให้เงินได้สุทธิเราน้อยเนี่ยแปลว่าอะไรแน่นอนนะฮะคงไม่ได้แปลว่าเราเอารายได้ออกไปให้มันน้อยๆเนอะไม่ต้องมีรายได้ไม่ต้องเสียภาษีแบบนี้ไม่ดีแน่นะครับเราควรจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือว่าเพิ่มค่าลดหย่อนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในส่วนของกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเพิ่มค่าใช้จ่ายกับค่าลดหย่อนได้ง่ายๆครับเพราะว่ามันมีหลักเกณฑ์แล้วก็หลักการสำคัญเนี่ยอยู่สามข้อที่เราต้องรู้ต่อจากนี้ครับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือเราต้องรู้ว่าเงินได้ทั้งปีเราเท่าไหร่แล้วก็มันเป็นเงินได้ประเภทไหนบ้างเพราะกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเงินได้ไว้ทั้งหมดครับแปดประเภทเลยครับหลังจากที่รู้ว่าเงินได้เป็นประเภทไหนครับมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องครับก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับเงินได้แต่ละประเภทเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายได้ไม่เหมือนกันครับค่าใช้จ่ายมันมีการหักสองแบบครับคือแบบเหมากับแบบจริงขึ้นอยู่กับประเภทเงินได้ที่เรามีครับและสุดท้ายหลังจากนั้นครับเราก็ไปวางแผนลดหย่อนภาษีครับเราก็ต้องรู้ว่ารายการลดหย่อนของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่สามารถใช้ได้เราก็เอามาใช้เพื่อที่จะทำให้ เงินได้สุทธิของเรานั้นน้อยลงที่สุดนั่นเองครับมาที่ตัวแรกครับเงินได้แปดประเภทครับเงินได้แปดประเภทเนี่ยมันก็จะมีตามนี้เลยครับใครสนใจว่าตัวเองมีเงินได้ประเภทไหนบ้างเนี่ยพี่หนอมขออนุญาตแปะลิงก์นะครับให้ศึกษาเพิ่มเติมในด้านล่างของคลิปนะครับซึ่งพอเรารู้ประเภทเงินได้เนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของค่าใช้จ่ายครับอันนี้เรามาดูตัวอย่างกันก่อนครับเพื่อให้พอมองเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับสมมุติว่านายบักหนอมครับมีรายได้อยู่สองทางครับมาจากเงินเดือนแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ครับเงินเดือนเนี่ยทั้งปีได้หนึ่งล้านครับส่วนฟรีแลนซ์ทั้งปีเนี่ยได้มาล้านห้ารายได้ทั้งปีอยู่ที่สองล้านห้าถูกไหมครับสิ่งที่นายบักหนอมต้องรู้ตามหลักการคำนวณภาษีก็คือว่าไอ้เงินได้ที่ว่าเนี่ยเงินเดือนกับฟรีแลนซ์เป็นประเภทไหนถ้าให้เดาจากสไลด์ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะพอเดากันได้คร่าวๆครับว่านายบักหนอมเนี่ยมีเงินได้ประเภทไหนบ้างถูกไหมครับคำตอบก็คือครับเงินเดือนจะอยู่ที่ประเภทที่หนึ่งครับส่วนฟรีแลนซ์เนี่ยอยู่ที่ประเภทที่สองครับจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นเงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองตามกฎหมายพอรู้ว่าเงินได้เป็นประเภทไหนแล้วครับสิ่งที่เราต้องมาคิดต่อก็คือว่าเอ๊ะอย่างแบบนี้เนี่ยมันต้องคำนวณภาษีตามวิธีเงินได้พึงประเมินหรือเปล่าลองคิดดูครับคำตอบก็คือในกรณีนี้เนี่ยนายบักหนอมมีรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือนเกินหนึ่งล้านถูกไหมครับดังนั้นต้องคำนวณภาษีตามวิธีเงินได้พึงประเมินครับโดยการคำนวณภาษีตรงนี้ครับก็เอารายได้ล้านห้าเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับออกมาเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเก็บตัวเลข เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี้ไว้ในใจนะครับเราได้ภาษีจากวิธีที่สองมาแล้วเราจะกลับไปคำนวณภาษีตามวิธีที่หนึ่งมาเปรียบเทียบกันต่อครับถ้าเราจะคำนวณภาษีตามวิธีที่หนึ่งหรือว่าเงินได้สุทธิเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ต่อมาคืออะไรครับก็คือรู้ว่าเงินได้ของเราหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ถูกไหมครับดังนั้นเราจะไปตามหากันต่อในเรื่องของค่าใช้จ่ายครับซึ่งกฎหมายเนี่ยเขากำหนดการหักค่าใช้จ่ายไว้แบบนี้ครับตารางนี้นะครับเป็นตารางสรุปการหักค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทนะครับตั้งแต่เงินได้ประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่แปดครับซึ่งหักได้ไม่เท่ากันในทั้งแปดประเภทเนี่ยมันจะมีหักแบบเหมาหักแบบตามจริงแล้วก็เลือกหักได้ทั้งแบบเหมาแล้วก็ตามจริงรวมถึงหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เลยอันเนี้ยถ้ามาดูกันเนี่ยเราจะเห็นว่าประเภทที่หนึ่งและสองจากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้รวมกันแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับตรงนี้เราได้คำตอบแล้วว่ารายได้ของนายบักหนอมเนี่ยจะหักค่าใช้จ่ายได้กี่บาทคำตอบก็คือ หนึ่งแสน บาทอย่างที่บอกไปครับดังนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าโอ๊ยรายได้สองล้านห้าเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้แค่ หนึ่งแสน เท่านั้นในการคำนวณภาษีสิ่งที่ต้องไปดูต่อคืออะไรก็ไปดูต่อในส่วนของค่าลดหย่อนครับดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็คือเรื่องของรายการลดหย่อนภาษีนั่นเองครับซึ่งรายการลดหย่อนภาษีเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีการอัปเดตทุกปีนะครับแม้ว่าจะมีรายการเก่าๆที่ใช้กันมาตลอดก็ตามแต่ว่ามันมีการอัปเดตรายการใหม่ๆทุกปีขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐในปีนั้นหรือขึ้นอยู่กับแนวทางต่างๆที่เขาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีอะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็จะมีการออกค่าลดหย่อนในแต่ละปีที่เพิ่มเติมแตกต่างกันไปครับอันนี้ก็เลยต้องคอยติดตามแล้วก็คอยอัปเดตด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับค่าลดหย่อนพวกนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สามกลุ่มคร่าวๆครับก็คือกลุ่มที่เป็นภาระชีวิตที่เราต้องดูแลครับดูแลคนในครอบครัวนะครับดูแลคู่สมรสดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มภาระครับกลุ่มต่อมากลุ่มที่สองคือกลุ่มเรื่องของการใช้จ่ายครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละถ้าเกิดเขามีนโยบายต่างๆอะไรขึ้นมาเนี่ยให้กระตุ้นการใช้จ่ายเขาก็จะมีค่าลดหย่อนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการเก็บเงินนะครับเป็นการออมเงินการลงทุนนะครับพวกประกันชีวิตพวกประกันสุขภาพพวกจัดการดูแลชีวิตทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่านโยบายเขามีอะไรแต่กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รับความสนใจเช่นเดียวกันครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของค่าลดหย่อนนะครับพี่หนอมมีซีรีส์ค่าลดหย่อนให้ดูเพิ่มเติมได้นะครับใครสนใจ ศึกษาเรื่องของค่าลดหย่อนก็ดูซีรีส์ค่าลดหย่อนที่พี่หนอมทำไว้ได้เลยครับทีนี้ในส่วนค่าลดหย่อนเนี่ยบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาที่ยังไม่วางแผนลดหย่อนภาษีเลยเนี่ยเราจะมีค่าลดหย่อนอยู่ตัวหนึ่งครับที่ใช้ได้นะครับเป็นในส่วนของกลุ่มค่าลดหย่อนภาระนั่นคือค่าลดหย่อนส่วนตัวครับซึ่งเราสามารถใช้เป็นค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น บาทครับดังนั้นจากเคสเมื่อกี้ครับสมมตินายบักหนอมไม่มีค่าลดหย่อนอะไรเลยนะครับรายได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนที่นายบักหนอมมีเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกหมื่น บาทนั่นเองครับดังนั้นเงินได้สุทธิที่คำนวณออกมาได้นะครับก็จะเท่ากับ สองล้านสามแสนสี่หมื่น บาทครับซึ่งมาจากสองล้านห้าลบด้วย หนึ่งแสน ลบด้วย หกหมื่น ครับรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วออกมาเป็นเงินได้สุทธิเท่านี้เราก็ไปคำนวณภาษีต่อได้เลยครับจากตารางเงินได้สุทธิครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยจะคำนวณหลายขั้นหน่อยเนอะเพราะว่าเงินได้สุทธิมันค่อนข้างเยอะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่น ซึ่งดูแต่ละขั้นขึ้นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเพิ่มขึ้นไปจนถึงฐานที่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฐานสุดท้ายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในช่วง สามแสนสี่หมื่น บาทเมื่อรวมคำนวณทั้งหมดออกมาครับตัวเลขภาษีที่ได้นะจะเท่ากับ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเยอะมากๆเลยนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่เราต้องศึกษาเรื่องของการลดหย่อนภาษีครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียภาษีเยอะมากโดยเฉพาะคนที่มีรายได้จากการทำงานแล้วหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาอย่างนายบักหนอมเนี่ยรายได้ทั้งปีสองล้านห้านะครับแต่เสียภาษีเนี่ยเกือบ ห้าแสน แล้วเท่ากับเสียภาษีเนี่ยเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลยดังนั้นถ้าไม่วางแผนลดหย่อนภาษีจะเสียภาษีเยอะมากดังนั้นคนที่เสียภาษีทุกคนครับแนะนำเลยครับศึกษาเรื่องภาษีนี้ไว้ให้ดีครับแล้วก็วางแผนภาษีให้ถูกต้องเนี่ยจะช่วยประหยัดภาษีได้มากเลยนะครับมาถึงตรงนี้ครับจากตัวอย่างเมื่อกี้นายบักหนอมก็จะได้คำตอบแล้วครับว่าทั้งหมดภาษีเราต้องเสียเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันสองวิธีครับเงินได้สุทธิเทียบกับเงินได้พึงประเมินเงินได้สุทธิชนะขาดเลยครับเท่ากับ สี่แสน กว่าดังนั้นนายบักหนอมจะต้องเสียภาษีตามวิธีเงินได้สุทธิเท่ากับจำนวนเงินที่เมื่อกี้ว่าไปครับคือ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองครับสิ่งที่นายบักหนอมต้องมาดูต่อคืออะไรนะครับก็ดูว่า สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยมันมีการยื่นภาษีครึ่งปีหรือเปล่าซึ่งเคสของนายบักหนอมอันนี้เนี่ยโดยปกติจะไม่มีการยื่นภาษีครึ่งปีครับก็ต้องไปดูต่อว่าแล้วถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายในระหว่างปีเท่าไหร่ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยการมีเงินเดือนแล้วก็มีค่าจ้างแบบนี้เนี่ยน่าจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้บ้างแหละดังนั้นจำนวนเงินที่จ่ายเพิ่มครับก็อาจจะน้อยกว่า สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทก็ได้แต่เห็นไหมครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือการทำความเข้าใจวิธีคำนวณภาษีครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแล้ววางแผนภาษีอย่างถูกต้องเนี่ยเราจะเสียภาษีลดลงนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับนี่คือหลักการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในศึก สิบสอง ภาษีครับเป็นการคำนวณแบบเบื้องต้นอธิบายคอนเซปต์หลักการให้เข้าใจนะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพี่หนอมจะแปะลิงก์บทความต่างๆที่ให้ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็คลิปต่างๆที่พี่หนอมทำเนี่ยไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจเรื่องของการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามากขึ้นนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือศึก สิบสอง ภาษีในตอนที่หนึ่งครับกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับถ้าอยากให้พี่หนอมทำคลิปสอนคำนวณภาษีตัวไหนหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับและถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ